โรคเบาหวานเนี่ยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับรู้ทันเนี่ยครับเราสามารถป้องกันได้นะครับ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่จริงๆแล้วสามารถป้องกันได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แค่ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูนะครับ อันแรกเลยนะครับ ในแต่ละมื้อเนี่ยรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับอาหารที่เรารับประทานนะครับเลือกที่มันมีกากใยสูงๆนะอย่างเช่นพวกผักธัญพืชและก็เนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันนะครับ อันที่สามนะครับงดของหวานและน้ำหวานไปเลยนะครับ อันที่สี่นะครับลดการรับประทานอาหารพวกรสจัดๆนะเพราะพวกนี้นะครับอาจจะมีน้ำตาลแฝงอยู่เยอะทีเดียวนะครับ อันที่ห้าเลยนะครับก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันที่ต่อไปก็คือนะครับการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับให้เหมาะสมนะครับอย่าให้ค่าดัชนีมวลกายเนี่ยเยอะเกินไปนะ ส่วนอันที่เจ็ดนะครับก็คือนะครับเมื่ออายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับควรตรวจเลือดนะครับเพื่อคัดกรองเบาหวาน อันท้ายสุดนะครับถ้าหากท่านหรือครอบครัวท่านเนี่ยมีประวัติเป็นเบาหวานอยู่ในครอบครัวนะครับควรปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อตรวจคัดกรองเบาหวานเนี่ยให้เร็วขึ้นมากกว่าธรรมดาสักนิดหนึ่งครับก็จะปลอดภัยและก็สามารถดูแลตัวเองได้ทันนะครับจะได้ไม่ลามปามไปใหญ่นะครับ